I thought that was a female burrow, so.
เมื่อคุณมีลูกเพียงคนเดียว แน่นอนว่าเด็กต้องเหงาอยู่แล้ว เหตุเพราะอาจจะไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ในเวลาที่พวกเขาต้องการใครสักคน เหมือนกับครอบครัวที่อยู่ในคลิปนี้ คุณพ่อนั้นมีลูกสาวอยู่คนเดียว เป็นหัวแก้วหัวแหวนของเขา ในกลางดึกคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงหัวเราะ ดังออกมาจากห้องนอนของลูกสาว ซึ่งมันก็น่าแปลกใจ เพราะเขาได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงสองคน ทั้งที่เขาก็มีลูกสาวแค่คนเดียว ด้วยความสงสัยจึงเปิดประตูเข้าไปในห้อง แล้วก็พบว่ามีเด็กอีกคน หน้าตาละไม้คล้ายผี นั่งเล่นกับลูกสาวของเขา แล้วก็หายแวบไปในทันที เขาตกใจมาก จึงรีบเดินไปหาลูกของเขา เพื่อที่จะพาออกไปจากบ้านหลังนี้
Amy.
ในคืนนี้ติอาโก้และผองเพื่อน วางแผนที่จะเข้าไปบุกบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่ถูกปล่อยรกร้างไว้เป็นชาติแล้ว ทางเดินก่อนจะเข้าไปในเขตบ้านนั้น มีเศษซากขยะหล่นอยู่มากมาย สภาพบ้านหลังนี้ดูทรุดโทรมเป็นอย่างมาก สีผนังบ้านดูถลอกปอกเปิก ไม่เหมาะสมแก่การอาศัยอยู่แล้ว
Vamos ficar aqui até nós ver que...
พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอย่างระวังแล้วส่องไฟฉายไปทั่วห้องเพื่อสำรวจ ภายในบ้านนั้นยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วย ทั้งสามคนไปพบเข้ากับแท้งน้ำเก่าๆ ที่ติดอยู่ใต้หลังคา เตียโก้และเพื่อนๆยังคงเดินเข้าไปเรื่อยๆ จนไปพบเข้ากับรอยขีดข่วนบนกำแพง ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะมีนัยยะอะไรบางอย่างแฝงอยู่
Vem junto, Thaís.
Parece que parou. Acho que parece que parou. Cheiro forte, né? Ô, Thiago, o hum. que, que será que é aquilo?
Parece um, um óleo preto, velho.
Olha, olha aqui, Thaís.
แน่นอนว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับ จึงได้ทดลองใช้เครื่องมือสื่อสาร เผื่อว่าจะมีวิญญาณอยู่แถวนี้ ระหว่างนั้นเงาสีดำก็ปรากฏตัวขึ้น ที่อีกห้องหนึ่งอยู่ตรงหน้าของพวกเขา สร้างความตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ทั้งสามคนยังคงดื้อรั้นที่จะสำรวจต่อแต่ก็ต้องหวาดผวาอีกครั้งเมื่อแทงน้ำที่พวกเขาเห็นในตอนแรกที่เข้ามานั้นได้กระแทกดังปึ้งปั้งพร้อมกับมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากบริเวณนั้นทำให้เตียโก้และเพื่อนๆขวัญแตกกระเจิงเพ่นออกมาจากบ้านหลังนั้นก่อนทันที
Olha! Tá vendo aquilo? Meu Deus do céu! Tá repreendido! Vamos embora, vamos embora! Olha lá! Vem! Vambora! Nossa! Vambora! Nossa Senhora! Corta aí, Thiago!
ขณะที่คุณกำลังขับรถเพื่อเดินทางกลับบ้านหลังจากเลิกงานคุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่าอาจจะมีอะไรตามคุณกลับบ้านเวลาที่ต้องผ่านทางเปลี่ยวๆเช่นคลิปวิดีโอนี้เจ้าของรถคันหนึ่งได้เห็นอะไรบางอย่างที่รถคันเบื้องหน้าของเขาเขาจึงรีบนำกล้องออกมาถ่าย หลังจากนั้นก็พบว่าบนหลังคาท้ายรถของคันข้างหน้ามีหญิงสาวผมยาวคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าก้มตา ซึ่งดูๆแล้วเธอก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่ๆ หลังจากถ่ายวิดีโอไปได้สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ทำท่ายึกยักก่อนที่จะกระโดดจู่โจมเข้ารถของคนขับไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับที่เลือกทางลัดแบบนี้ ในเมืองของโจอี้จะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งที่เลื่องชื่อชาวเมืองในเมืองนี้ต่างขนานนามถนนเส้นนี้ว่าเป็นถนนผีสิงสภาพของผิวถนนค่อนข้างจะดูเก่าและไหลทางก็เต็มไปด้วยหญ้า โจอี้ได้เดินสำรวจถนนเส้นนี้เขาก็ได้พบกับอักษรปริศนาสีแดงพร้อมกับรูปหน้าคนยิ้มซึ่งเขาก็เดาว่ามันคงต้องมีซัมติงอยู่แถวๆนี้
There's some weird writing.
เมื่อเดินต่อไปก็ได้พบกับเศษขยะที่ถูกทิ้งเรี่ยราดอยู่ตามทางเต็มไปหมด แล้วจู่ๆโจอี้ก็ได้ยินเสียงพูดของใครก็ไม่รู้เขาจึงเริ่มรู้สึกกลัวแต่ก็อยากจะตามหาต้นเสียงนั้นดูเผื่อว่าอาจจะเป็นคนจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับโขดหินที่เต็มไปด้วยเลือดสีแดงกล่ำเหมือนว่ามีใครบางคนบาดเจ็บไม่ก็คลอดลูก โจอี้ได้ทิ้งกิ่งไม้แหย่ไปที่เลือดก่อนที่จะได้ยินเสียงกรีดร้อง reaction ของเขาในตอนนั้นดูตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมากจึงรีบไปที่รถและขับออกไปจากถนนผีสิงเส้นนี้ก็ไม่น่าไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ
Yeah, I'm out of here, bro. Sorry. This is a stupid video, but I'm out of here, bro.
วันนี้เมนเดสและแพทริกจะบุกเข้าไปสำรวจบ้านร้าง โดยเพื่อนของเมนเดสเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ ครอบครัวนี้มีลูกชาย แต่ว่าลูกชายของเขานั้นเป็นคนที่โหดร้ายมากๆ ได้สังหารพ่อแม่ของตนเอง และสร้างความเดือดร้อนไปทั่วหมู่บ้าน ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงในบ้านหลังนี้
Nunca vi isso aí na minha vida. Aqui é conhecido como o Garoto Diabo, galera, tá? É o apelido dele. É o que é contado a história do local aqui.
ซึ่งภายในบ้านร้างนั้นก็ดูเหมือนบ้านร้างทั่วๆไปที่เต็มไปด้วยซากผุพังของตัวบ้าน เมนเดสและเพื่อนๆของเขาจึงสำรวจไปทั่วบ้านแต่ก็ไม่พบอะไร จนกระทั่งพวกเขาได้ยินเสียงเคาะตามตัวบ้าน ก่อนที่ทั้งสองจะตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก จึงรีบตัดสินใจเดินออกมาจากตัวบ้านก่อน ระหว่างที่เดินออกมานั้น เมนเดสก็ได้ส่องไฟฉายของเขาไปที่บริเวณหลังคาบ้าน แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเขาดันไปเห็นเด็กชายนุ่งกางเกงสีแดงกำลังมองลงมาที่พวกเขา ทั้งคู่เห็นดังนั้น เลยรีบวิ่งหนีออกไปในทันที สงสัยต่างประเทศก็จะมีผีกุมารเหมือนกันนะครับในช่วงค่ำคืน แอนดริวและแอนดี้ได้ตกลงกันจะไปตั้งแคมป์ที่กลางป่า โดยเป้าหมายของพวกเขาคือการไปตามล่าหาผี เมื่อเดินทางมาถึงและสำรวจพบจุดหมายเหมาะสมดี หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ได้ไปนั่งคุยกันในเต็นท์เกี่ยวกับเรื่องของการเจอผี โดยแอนดี้ได้นำเครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณออกมาด้วย จากนั้นทั้งคู่ก็พยายามจะสื่อสารกับวิญญาณแถวนี้ แต่มันก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเลย แอนดริวจึงตัดสินใจที่จะใช้เครื่อง Spirit Box แน่นอนว่ามันได้ผล พวกเขาได้สื่อสารกับวิญญาณ และผ่านไปสักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างนอกเต็นท์ จึงพากันออกมาดูนะครับ ทั้งสองเดินสำรวจไปทั่ว และแอนดริวก็ดันไปเห็นอะไรเข้า จึงเกิดความกลัว แล้วรีบวิ่งกลับเข้าไปอยู่ใกล้ๆเต็นท์
I told you, bro. What's up, what's up, what's up? Dirty! I've just seen a face.
แอนดริวยืนมองหาแอนดี้ แต่จู่ๆก็ดันมีอะไรบางอย่างมาดึงขาของเขาให้ล้มลง แอนดริวจึงร้องลั่นเรียกหาแอนดี้ เขารีบมามองดูขาตนเอง ก็พบว่ามีบาดแผลจากการดึง คืนนี้พวกเขาทั้งคู่เจอดีกันมาแบบจุกๆมากพอแล้ว จึงรีบเก็บข้าวของและออกไปจากป่าแห่งนั้นโดยไว
Wow.
I've been attacked! Where is it? Where's my bags? Where's my bags? I don't even want the fucking...
ในห้องที่เงียบสงัดห้องหนึ่งได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยได้ถูกบันทึกเอาไว้จากกล้องภายในห้อง เริ่มจากที่จู่ๆกระเป๋าก็ถูกโยนขึ้นมาบนห้องราวกับมีใครบางคนโยนมันขึ้นมา จากนั้นข้าวของในนั้นก็เริ่มกระจัดกระจายนะครับแต่สภาพภายในห้องนั้นก็ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว เก้าอี้ที่ตั้งอยู่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความแรงตู้ล็อกเกอร์ก็ถูกเปิดออกเองอย่างน่ากลัวเหมือนกับว่ามีใครกำลังอาละวาดในห้องนั้นอยู่โพเตอร์ไกส์ต่างประเทศนี่เยอะนะครับ โดยปกติของมนุษย์ทั่วไปแล้วคงไม่มีใครอยากจะเจอผีนะครับซึ่งคนที่บอกว่าตนเองอยากจะเจอผีไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือไม่ก็ตามก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนเพี้ยนๆแต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันเช่นการที่เราอยากจะเจอกับวิญญาณของคนที่เรารักอาจจะเป็นพ่อแม่หรือคนในครอบครัวหรือไม่ก็เป็นแฟนที่ได้เสียชีวิตไป เช่นเดียวกันกับชายคนนี้เขาเองก็อยากจะเจอวิญญาณของคนที่เขาเทิดทูนนั่นก็คือแรปเปอร์ชื่อดังที่เสียชีวิตจากการถูกยิงในคืนวันฮาโลวีน เขาได้เดินทางจากบ้านไปสุสานแห่งหนึ่งมีหลุมศพของคนตายมากมายอยู่ที่นี่แต่สิ่งเดียวที่เขากำลังตามหาก็คือหลุมศพของแรปเปอร์ชื่อดังไอดอลเขา
X X S Tentacion, rest in peace. Um, want to do everything very respectful here.
จนกระทั่งได้พบกับสิ่งที่กำลังตามหาสังเกตจะเห็นได้ว่าบนหลุมศพนั้นมีข้าวของต่างๆวางไว้ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หมวกหรือแม้กระทั่งฟักทองเดาว่าคงเป็นของแฟนคลับที่นำมารำลึกถึงแรปเปอร์คนดัง พอมาถึงหลุมศพชายผู้เป็นแฟนคลับคนนี้ก็ได้หยิบเครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณออกมาเพื่อหวังจะพูดคุยกับวิญญาณที่เขารัก เขานำเครื่องมือนั้นไปวางบนแท่นที่สลักชื่อแรปเปอร์ผู้นั้นอยู่แล้วก็เริ่มพูดคุยกับวิญญาณ โดยชายคนนี้ได้ถามคำถามมากมายแล้วก็น่าประหลาดใจนะครับเพราะมีเสียงพูดดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสารนั่นด้วย
Yeah, you heard that.
Man, I'm glad to hear that, man. A lot of people are gonna be glad to hear that.
ถึงแม้จะปะติดปะต่อคำไม่ค่อยได้ แต่มันก็ทำให้เขาเชื่อว่านั่นคือเสียงของแรปเปอร์ที่เขารักจริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้จากกล้องที่ติดตั้งอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ชายหญิงคู่หนึ่ง คาดเดาว่าน่าจะเป็นคู่สามีภรรยากำลังนั่งสนทนากันอยู่ที่ริมสระน้ำภายในบ้าน ในช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง การพูดคุยของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น จนกระทั่งเวลาผ่านไป พวกเขาก็ได้หันไปมองเห็นอะไรบางอย่าง ที่อยู่นอกรัศมีของกล้อง พอมองไปได้สักพัก เหมือนจะมีสายฟ้าหรืออะไรสักอย่างฟาดลงมาที่หญิงสาว จนเจ้าตัวนั้นหายไปจากเก้าอี้ ชายที่นั่งพูดคุยกับเธอก็มีอาการตกใจ ผสมกับความงุนงงที่เขาแสดงออกมา เขาพยายามมองหาเธอคนนั้น แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ บรรยากาศช่วงกลางวันในป่านั้น ดูงดงามและสบายตา ไม่น่ากลัวหดหู่แบบในตอนกลางคืน ลุงเออร์วินได้เข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อที่จะตรวจสอบอะไรบางอย่าง ในระหว่างที่เขากำลังนั่งชมธรรมชาติอยู่นั้น ตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นถึงตัวประหลาดบางอย่างเข้า มันมีขนาดที่เล็ก มีผิวสีฟ้า สวมหมวกอยู่บนหัว และนุ่งกางเกงเพียงตัวเดียว
Right, well that one's, that, well, that one's, that one's the male. So I thought that was the female burrow, so I don't know quite what he's doing there.
ดูดูไปก็คล้ายกับภูต หรือเอลอะไรประมาณนั้น มันส่งสายตาไปที่ลุงเออร์วิน เหมือนจะประหลาดใจที่มีผู้คนมาบุกรุก ก่อนจะค่อยๆหนีหายไป และด้วยความอยากรู้อยากเห็น ลุงเออร์วินเองก็ได้ตามมันไปเช่นกัน และในที่สุดก็ได้พบกับมันเข้าอีกครั้ง คราวนี้มันจ้องกลับมาอย่างเอาเรื่อง แต่ก็คงรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ เพราะมีขนาดที่ต่างกันมากเกินไป เจ้าเอลตัวน้อยจึงเดินสะบัดก้นเข้าไปในป่าลึก
Obviously up there he's sort of well out of my reach, so... Oh, where's he going? Yeah, I can't really...
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ